เต้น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 สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่รีวายรักไทยในหมู่บ้านรักไทยนะคะ เป็นหมู่บ้านจีนยูนานนะคะทุกคน แล้วเมนูที่เราสั่งในวันนี้นั่นก็คือ เฮ้ย ขอดมก่อน หอมมากอ่ะ อันนี้เป็นขาหมูหม้อไฟนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่หมั่นโถค่ะ เสิร์ฟพร้อมกันแบบนี้ในราคา 450 บาท ไม่แพงเนาะ แต่หมั่นโถคือมันไม่มีไส้นะมันไม่ใช่ซาลาเปานะคะทุกคน นี่จะแหกให้ดู อะชึมนี่หมั่นโถกันอย่างนี้ เขาก็จะกินคู่กับขาหมี เอ้ย ขาหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาใกล้ๆ ว้าว โอ้โห ทุกคนฉ่ำเวอร์ฉ่ำวังอลังการ มีเครื่องเทศต่างๆ นานาอยู่ข้างในด้วยนะคะเนี่ย อันนี้คือพวกเครื่องเทศ นี่ราดน้ำลงไปราดน้ำลงไปหุย รู้นะว่าตากล้องอะกลืนน้ำลายใช่ไหม <laughs> ฮ่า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 
กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเลย
นี่ แล้ว
ฉ่ำว้าว
เราก็จะมากินกับหมั่นโถนะคะ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเขา ดีงามพระราม8อีกแล้ว ใส่ลงไปเลย ครับ เราอย่าไปห่วงความร้อนค่ะ อร่อย เข้ากัน แปลกมากว่ามันเข้ากันได้ยังไง ขาหมูของเขานะ แล้วก็กินคู่กับหมั่นโถอะมันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก แล้วก็นี่ค่ะทุกคนเมนูต่อไปนะ ซุปจงเปา เราไม่เคยกินค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรก เขาก็จะมีพวก เต้าหู้ น่าจะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับจีนยูนานนะคะ เพราะเขามีความกลิ่นแบบกลิ่นหอมสมุนไพรแบบจีนๆอ่ะ มีหมูสับ แล้วเราจะลองชิมน้ำนะ เพราะว่าเราไม่เคยกิน หอมแบบจีนๆ เอกลักษณ์ของจีนยูนานเลยค่ะ ซดน้ำ ซดน้ำอย่าไปซดเบาค่ะ มันไม่แซ่บ โอ้โห เป็นครั้งแรกที่ประทับใจ ไม่เคยกินกุซุปอันนี้มาก่อน ขอชิมนี้ก่อนนะคะ หมูสับเขาก็โอเคมาก เมนูนี้เป็นเมนูจะถามว่าคลีนไหมเพื่อสุขภาพหน่อยๆ เห็ดหอมผัดน้ำมันหอย เราเคยกินนะทุกคนมันเป็นแบบเห็ดหอมเขามันจะลื่นๆกรุบกรุบ กรุบกรุบ หอมมากเห็ดหอมมันต้องหอมอะเนาะ เห็ดหอมเขามันลื่นมันลื่นกึบลื่นกึบอะแต่ลื่นเข้าไปในปากละลายในปาก อร่อยมาก
ที่นี่วิวสวยมากครับ นี่
ใช่อาหารดีแล้วก็วิวสวยมากนั่งกินแบบเพลินๆเลยค่ะทุกคน มีเรือพายแล้ว นี่เขาเรียกว่าอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านของแท้ อย่าลืมอย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมตามเจ้าเอกกับเฮียหมีมากินนะที่รีไวรักไทยนะคะรับรองว่าทุกคนจะประทับใจในรสชาติแล้วก็ธรรมชาติที่ดีมากๆค่ะ อย่าลืมตามมานะคะ